บ่วงก็สิเฮ็ดบ่ใหญ่ปานใดนะพี่น้องเพราะว่า หนูมันน่าจะน้อย คลองนี่โคตรสวยเลยพี่น้อง อย่าว่างามสวยเลย นี่ หนูก็สิบ่ใหญ่ดอกครับพี่น้องคลองมันเปลี่ยนแล้วประมาณนี้ คลองนี่ก็สวยงามเด้อพี่น้อง ทางเสลียกลงมา เรียบร้อยครับ พี่น้องเบิ่ง คลองนี่โอ้โห เดี๋ยวดักไว้นี่เลยหมองมันเสลียกลง ปรับให้มันหน่อยๆจังหน่อยพี่น้อง เพราะว่า ใหญ่หลายบ่ได้ น่าจะเป็นหนูน้อยมันเปลี่ยน นี่ครับผม เฉลี่ยลงแนวนี้แหละ เรียบร้อยครับ จัดแนวใดล่ะพี่น้อง ทางออกเลาะฮากไม้นี่ นี่ ใส่แบบเฉียงๆ จักหน่อย มันจะโตนฮากไม้พอดี เรียบร้อยครับ ออกมาจากฮากไม้ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้านะครับผม นี่ครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆ นะ มาหาเลาะเบิ่งบ่วงหนูนะครับพี่น้อง ใส่หนูไว้นำตรงไฮ่ตรงนานี่แหละพี่น้อง เบิ่งกันครับผม เงียบดีแต่ละพี่น้องเอ๋ย โอ้ย โดนแล้วครับ โดนแล้ว โดนแล้ว หนูน้อย มันได้หลายตัวก็สิไคอยู่ โอ้ มาอีกแล้วครับพี่น้อง ของหนูน้อย หนูน้อย อุ้ย โดนอีกแล้วพี่น้อง <laughs> นี่ ตัวนี้